ตำพริกกับกระเทียมนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูผัดหมูใส่คะน้าค่ะ เอารสเด็ดๆนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมค่ะ กระเทียมที่เราผัดก็หอมแล้วนะคะ ก็ใส่หมูลงไปค่ะ แล้วก็ผัดเลยค่ะ ในขณะที่รอหมูสุกนิดนึงนะคะ ถ้าเราอยากให้หมูนุ่ม เราก็รีบปรุงเลยค่ะ ซอสภูเขาทองค่ะ ใส่นิดนึง ตามด้วยซอสหอยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ ก็น้ำปลา แล้วก็ผัดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรทำให้หมูนุ่มนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็ใส่ผักเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ยุ่งดิ อ่า ผักยุบแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ตักใส่จานเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูเช้าของเรานะคะ ค่ะ เมนูคะน้าหมูสดของเราในวันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่า ถ้าใครจะลองเอาไปทำดูก็ได้นะคะ ง่ายๆ ภายใน ห้า นาทีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ